วันนี้เราจะมาแนะนำหูฟังตัวนี้ครับ TOZO A3 Pro นะครับ หูฟังงบ 699 ที่น่าสนใจมากๆ เสียงดี Driver ใหญ่มีแอปพลิเคชันจะเป็นยังไง วันนี้มาชมกันครับ แล้วมาแกะกล่องครับเจ้าตัว TOZO A3 Pro กันนะครับ ตัวนี้เนาะหูฟังในงบ 699 บาทครับ ก็เมื่อเราถอดออกมานะครับ ก็ดันออกมาแบบนี้ได้เลยนี่นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของเจ้าตัวคู่มือนะครับ นี่ก็เป็นคู่มือเนาะในการใช้งานนะครับ แบบนี้ฟุบฟุบฟุบนะครับ ก็ค่อนข้างจะละเอียดนะครับ ตัวนี้ก็สามารถอย่างที่บอกเนาะสามารถใช้งานผ่านแอปพลิเคชันเจ้าตัว TOZO ได้นะครับก่อนที่เราจะไปดูเนาะเจ้าตัวหูฟังกันใกล้ๆนะครับ เรามาดูอุปกรณ์เสริมกันก่อนเนาะว่าตัวนี้มีอะไรมาให้บ้างนะครับ อุปกรณ์เสริมหลักตัวนี้นะครับ ก็สิ่งที่เขาให้มานะครับก็จะมีแค่เจ้าตัวสายชาร์จนะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะไปกว่านี้นั่นเองครับ แล้วก็มาดูนะครับกันที่เจ้าตัวดีไซน์เจ้าตัวหูฟังตัวนี้กันเนาะ ตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างจะสวยงามเนาะ ดีไซน์นะครับเป็น feel แบบเจ้าตัว earbud เลย แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวเคสเนาะก็จะเป็นสีขาวเนาะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นช่องชาร์จนะครับที่เป็นเจ้าตัว USB-C นั่นเอง ก็ดีไซน์ค่อนข้างจะใกล้เคียงนะครับกับเจ้าตัวพวก AirPods 1 AirPods 2 นั่นเองครับ ประมาณนี้ เรามาดูสเปคเนาะของเจ้าตัว TOZO A3 Pro ตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้จะได้บลูทูธนะครับ เจ้าตัวบลูทูธ 5.3 สามารถใช้งานนะครับได้ไกลอยู่ที่ประมาณ 10 เมตรเนาะ driver นะครับมีขนาดอยู่ที่ 14.2 มิลเป็น Dynamic Driver นะครับ ก็ให้คุณภาพที่โอเค มี 2 ไมโครโฟนนะครับในตัว พร้อมกับเจ้าตัวระบบ DSP Call Noise Cancellation นะครับ หรือว่า Digital Call Noise Reduction นั่นเอง แบตเตอรี่นะครับหูฟังเนาะตัวนี้นะครับข้างละ 35 แอมป์แล้วก็กล่องชาร์จตัวนี้นะครับอยู่ที่ 400 แอมป์นั่นเองครับ สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับสำหรับเจ้าตัวหูฟังนะครับสูงสุดอยู่ที่ 5 ชั่วโมง แล้วก็น้ำหนักเจ้าตัวหูฟังตัวนี้นะครับอยู่ที่ 3.3 กรัมครับไม่ได้หนักเลย แล้วก็กล่องชาร์จนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 37.5 กรัม นอกจากนี้ครับตัวนี้ยังรองรับนะครับมาตรฐานระบบกันน้ำ IPX4 ซึ่งถามว่า IPX4 คืออะไรก็คือระบบป้องกันละอองน้ำนะครับจากเหงื่อหรือฝนนะครับได้ทุกทิศทางแต่ไม่ได้ขนาดแบบเฮ้ยคุณสามารถนำไปแช่นะครับได้สำหรับเจ้าตัว TOZO A3 Pro นั่นเองครับ เรามาพูดถึงด้านเสียงกันบ้างนะครับของเจ้าตัว TOZO A3 Pro ตัวนี้ครับในด้านของเบสนะครับสิ่งที่ปกติเราพูดกันเป็นหลักอยู่แล้วก็คือตัวนี้เบสนะครับถามว่ามีไหมมี แต่มันจะไม่ได้ออกแนวแบบอะไรนะมันจะออกแนวนุ่มๆนะครับแบบดังแต่แบบมันจะไม่ได้ตะโกนอะไรขนาดนั้นนะครับก็มีความใช้คำว่าเบสนุ่มแหละผมว่าคำนี้นะครับน่าจะเป็นคำที่ค่อนข้างจะดีที่สุดละสำหรับตัวนี้นะครับในด้านของเบสเสียงกลางนะครับพวกเสียงนักร้องเสียงร้องเอ่ยๆนะครับเสียงกลางก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับมีติดโทนอุ่นอยู่เล็กน้อยนะครับแล้วก็ย่านแหลมนะครับก็มีความนุ่มคือรวมๆแล้วอ่ะเสียงที่ได้จากเจ้าตัว TOZO A3 Pro ตัวเนี้ยจะมีความนุ่มนะครับไม่ได้มีความกระดกกระดากนะครับฟังสบายๆถ้าคุณฟังเพลงแบบร็อกอะตัวนี้มันก็ยังมีความนุ่มของมันเว้ยถ้าใครชอบร็อกแบบแรงๆอะตัวนี้อาจจะไม่เหมาะแต่ถ้าใครชอบแบบทุกอย่างมันนุ่มละมุนไปเรื่อยๆนะครับผมมองว่าเจ้าตัว A3 Pro ตัวนี้ค่อนข้างจะโอเคมากๆนะครับเวทีเสียงตัวนี้นะครับก็ถือว่ากว้างประมาณนึงนะครับแต่ไม่ได้ถือว่ากว้างมากแต่ก็มีนะครับกระจายออกด้านข้างนะครับแล้วก็สามารถพุ่งนะครับฟังแบบ ให้มันมีมิตินะครับได้ค่อนข้างจะโอเคนะครับแต่มันจะไม่ได้แบบกระจายปุ้ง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 อะไรประมาณนั้น แต่แบบมันก็จะอยู่รอบๆนะครับในการที่เราทำงานนั่นเองครับการควบคุมตัวนี้นะครับด้วยความที่เจ้าตัวนี้มันจะมีเจ้าตัว gesture ใช่ปะเวลาที่เราใส่นะครับเราก็สามารถแปะนะครับต่างๆได้นั่นเองนะครับซึ่งผมขออนุญาตดูสคริปต์นะครับเพราะว่ามันเยอะมากๆ ซึ่งเวลาที่เราเล่นเพลงหรือหยุดเพลงนะครับเราก็แตะหนึ่งครั้งเนาะมันก็จะเล่นเพลงหรือว่าหยุดเพลงให้เรานั่นเองครับเพลงถัดไปก็ 2 ครั้งนะครับทางด้านขวา เพลงก่อนหน้านะครับ2ครั้งทางด้านซ้ายครับเพิ่มเสียงนะครับก็แตะนะครับค้าง2 วินะครับทางด้านขวาแล้วก็ลดเสียงนะครับกดค้าง2 วินะครับทางด้านซ้ายนั่นเองครับซึ่งตัวนี้นะครับจะสามารถควบคุมนะครับได้บางแอปพลิเคชันเท่านั้นจะไม่สามารถควบคุมนะครับได้ทุกแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับแล้วก็จริงๆตัวนี้มันสามารถควบคุมนะครับสมมติมีคนโทรเข้ามาแตะ1ครั้งนะครับก็สามารถรับสายนะครับแตะค้างนะครับ2วินาทีนะครับก็จะเป็นการวางสายปฏิเสธสายนะครับแล้วก็จริงๆตัวนี้นะครับสามารถเรียกการใช้งานนะครับเจ้าตัว Assistant เช่นอย่างผมใช้ iPhone ใช่ป่ะก็จะเป็น Siri หรือถ้าเป็นทาง Android นะครับก็จะเป็น Google Assistant ก็กดที่หูฟังนะครับ3ครั้งนะครับตัว Assistant เนาะมันก็จะขึ้นมานั่นเองครับต่อไปนะครับสิ่งที่ผมจะทดสอบให้ทุกคนฟังนะครับก็คือในด้านของเสียงของเจ้าตัวนี้นั่นเองครับ
ตัวนี้เขาเคลมนะครับว่ามันจะมีนะครับ2ไมค์แล้วก็มีเทคโนโลยีนะครับ Digital Core Noise Reduction นะครับซึ่งตอนนี้สิ่งที่คุณจะได้ยินอยู่นะครับคือเสียงที่ได้เนาะจากเจ้าตัวนี้เลยครับ TOZO A3 Pro นะครับหูฟังราคาประมาณ 690 บาทนะครับก็จะได้ประมาณนี้แหละครับลองฟังกันไปดูนะว่าถูกใจนะครับหรือไม่ถูกใจหรือชอบไม่ชอบอะไรยังไงนะครับสำหรับเสียงไมโครโฟนที่ได้จากเจ้าตัว TOZO A3 Pro ตัวนี้ครับ
เราก็เรื่องสุดท้ายนะครับที่เราจะพูดถึงกันนะครับก็คือในด้านของเจ้าตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ครับถ้าคุณใช้นะครับเจ้าตัว A3 TOZO A3 ธรรมดาอยู่เนาะตัวนั้นนะครับจะไม่รองรับนะครับการที่ไม่มีเจ้าตัวแอปพลิเคชันด้วยแต่ตัวนี้นะครับมันจะรองรับนะครับการใช้งานผ่านเจ้าตัวแอปพลิเคชัน TOZO App นะเราสามารถนะครับมาตั้งนะครับได้ค่อนข้างจะหลายอย่างเลย อย่างหน้าแรกนะครับมันก็จะบอกเนาะว่าเฮ้ยเจ้าตัวแบตเตอรี่ตอนนี้นะครับของเรามีเหลืออยู่เท่าไหร่เข้า setting นะครับในการ touch control สามารถปรับได้นะครับว่าเฮ้ยเราอยากให้การคลิกครั้งหนึงเป็นอะไรคลิก 2 ครั้งเป็นอะไรคลิก 3 ครั้งเป็นอะไรแล้วก็กดยาวนะครับเป็นอะไรนั่นเองครับตัว EQ ก็สามารถปรับนะครับมี setting ให้เราสามารถปรับได้ประมาณเกือบๆ20 ตัวอยู่นะครับก็ค่อนข้างจะละเอียดหรือใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้แบบนั้นแบบนี้นะครับก็สามารถกดขึ้นลงได้นะครับเจ้าตัว EQ แล้วก็สามารถกด save นะครับให้เป็น preset ของเราตามที่เราต้องการได้ด้วยนั่นเองครับก็ถือว่าเฮ้ยมีความยืดหยุ่นนะครับด้านของเสียงมากๆนั่นเองใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อกี้ที่ผมบอกว่ามันเสียงนุ่มเกินไปอ่ะก็ลองมาปรับนะครับในส่วนนี้ดูให้มันถูกใจนะครับถูกจริตของเรานั่นเองครับอื่นๆนะครับก็จะมี product เนาะว่าเฮ้ยตอนนี้นะครับมี product อะไรบ้างที่เจ้าตัว TOZO ตอนนี้นะครับออกมานั่นเองมี My TOZO นะครับซึ่งอาจจะต้อง login นิดนึง มีเสียงนะครับให้เราฟังกันเล่นๆนะครับมันก็จะส่งเสียงออกมานะครับผ่านหูฟังไอ้อย่างตอนเนี้ยผมก็กดนะครับตัว Forest with Small River นะครับก็จะเป็นเสียงนกเสียงไม้อะไรประมาณนี้เนาะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวแอปนะครับเจ้าตัว TOZO App กับเจ้าตัว TOZO A3 Pro ตัวนี้ครับโดยรวมแล้วนะครับผมมองว่าเจ้าตัว TOZO A3 Pro ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหูฟังในงบไม่เกินพันที่ค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับเสียง ในแง่ของเบสเนาะมันจะไม่ได้โดดเด่นในด้านนี้เลยนะครับ แต่ถ้าใครต้องการฟังแบบเสียงนุ่มๆนะครับ ตัวเนี้ยเป็นใช้คำว่า earpod เนาะก็อาจจะไม่ได้สำหรับผมแล้วอ่ะมันจะไม่ได้มีความสบายมาก เพราะส่วนตัวเป็นคนใช้หูฟังที่เป็นเจ้าตัว in-ear มันจะมีความแบบมียาง แล้วก็จะรองรับนะครับเจ้าตัวสรีระของเราได้ดีกว่า แต่ใครที่ไม่ชอบยางแบบ in-ear เน้นสบายๆนะครับผมมองว่าตัวเนี้ยก็ถือเป็นอีกหนึ่ง choice นะครับค่าตัวนี้อย่างที่บอกครับแค่ 699 บาทเท่านั้นถือว่าเป็นความคุ้มค่ามากๆ driver ครับเป็นแบบ dynamic แบตเตอรี่อาจจะใช้นะครับไม่ได้ยาวนานมาก 5 ชั่วโมงนะใช้จริงประมาณแบบ 3-4 ชั่วโมงนะครับก็ต้องมีการชาร์จแบตแล้วแต่โดยทั่วๆไปนะครับผมมองว่าค่อนข้างจะเพียงพอแล้วก็ใครที่ไม่ชอบเสียงตรงไหนนะครับก็สามารถปรับผ่านแอปพลิเคชัน TOZO App ได้ด้วยนั่นเองครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวหรือการแนะนำเนาะการใช้งานเจ้าตัว TOZO A3 Pro ตัวนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องหน่อยพี่ผมด้วยสวัสดีเฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ